นะฮะตอนนี้จะเริ่มทำการฉาบรองพื้นก่อนนะครับ นะฮะรีดไปให้ติดตัวผิวผนังก่อนครับผมนะฮะ นะฮะจะรีดวิธีไหนก็ได้เพราะการรองพื้นนี่เรารองพื้นให้มันบางๆนะฮะพอรองได้ทั่วแล้ว เราจะใช้ตะข่ายไฟเบอร์เป็นตัวปิดทับเพื่อกันแตกร้าว
ผมลองประมาณห้ามิลแล้วกันนะอาจารย์
นะฮะ นะฮะรีดให้ติดไปนะฮะหรือเราจะใช้วิธีการพ่นก็ได้นะฮะ
อ่ะจับไว้
อ่าตอนนี้ก็กำลังจะปู
นี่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 จับนี่
ตะข่ายไฟเบอร์ ตะข่ายไฟเบอร์ให้ชมนะฮะเรารองพื้นเสร็จแล้วนะก็ทำการรีดตะข่ายไฟเบอร์ให้ติดกับซีเมนต์ก่อนนะฮะ ซึ่งมันจะทำงานง่ายกว่าการใช้ตะข่ายกรงไก่ นะฮะตะข่ายกรงไก่เราต้องมานั่งเย็บลวดก่อนอะไรก่อนซึ่งมันจะเสียเวลามาก นะฮะเสียเวลามากกว่า อีกทั้งเวลาเสียบเอาลวดเสียบตะข่ายกรงไก่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่อยู่ นะฮะถ้าเกิดเสียบไม่ถูกวิธียังไงก็ไม่อยู่ แล้วข้อเสียอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเติมปูนเข้าไป เติมปูนซีเมนต์เข้าไปมันจะไปดัน ตะข่ายกรงไก่ให้มันลอยขึ้นนะฮะให้มันลอยขึ้นถ้าช่างเขา มีความรับผิดชอบดีใช่ไหมฮะเขาก็พยายามที่จะกดลงไปให้มันเสมอ นะฮะ ถึงแม้ว่าเราจะกดลงไปให้มันเสมอแล้วก็ตามก็ยังมีโอกาสที่ว่ามันจะลอย นะฮะโดยสาเหตุที่ว่าช่าง จะเติมปูนฉาบไว้ไม่เต็มบ้าง ปาดแต่งไว้ไม่ดีมั่งนะฮะ เวลาขั้นตอนสุดท้ายคือจะลงฟองฟองน้ำลูด นะฮะก็จะเห็นลวดตะข่ายโผล่นะฮะซึ่งตัวนี้ไม่ดีนะครับ ตะข่ายเมื่ออยู่ในสภาวะของอากาศนะฮะ จะถูกความชื้น นะฮะจะทำให้เกิดสนิมเกิดขึ้นได้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับข้อเสียตรงนี้นะฮะ ซึ่งตะข่ายไฟเบอร์นะฮะซึ่งคลิปที่แล้ว ก็ได้มีการทดสอบให้ดู นะฮะว่าตะข่ายไฟเบอร์ ของแท้นะฮะจะทนแรงดึงได้สูง นะครับ นะฮะ อันนี้เบื้องต้นนี้ก็กำลังฉาบรีดกบหน้าอยู่เพื่อให้ตะข่ายไฟเบอร์นาบ ติดลงไป นะฮะนาบติดลงไปเท่านั้นนะครับเท่านั้นนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปก็คือถ้าติดตะข่ายไฟเบอร์เสร็จแล้วก็จะทำการฉาบจริง คือให้เต็มระดับที่เราตั้งเอาไว้ คือสิบสองมิลนะครับ นะฮะระหว่างนี้ดูการรีดไปก่อนนะฮะดูการรีดไปก่อน รีดคร่าวๆครับให้มันติดพอครับรีดคร่าวๆไม่จำเป็นต้องเติมให้เต็ม รีดคร่าวๆนะฮะ นะฮะส่วนทางด้านซ้ายมือที่ เราคาบมุมมาไว้นะฮะคาบมุมให้มันเกินมาอีกมุมผนังด้านหนึ่งนะฮะจะเป็นการช่วยป้องกัน รอยแตกตามมุมนะครับตัวแตกตามมุมนะฮะซึ่งถ้าเราไม่มีตะข่ายคาบตัวนี้นะฮะ ตามมุมตัวนี้จะเกิดรอยแตกรอยแคร็กได้ง่าย นะครับถึงว่าเป็นสาเหตุที่ว่าเราจะต้องคาบมุมเอาไว้นะครับ เหมือนอย่างเช่นเเวลาเรา เห็นช่างทั่วไป เขาฉาบรอยต่อผนังยิปซัมก็ดีหรือผนังไฟเบอร์ซีเมนต์ก็ดีนะฮะเขาจะมีแผ่นผ้า นะฮะหรือปัจจุบันตอนนี้ก็จะมีตะข่ายเข้ามาช่วยด้วย นะครับ
เอาคัตเตอร์มา
ซึ่งเป็นการป้องกัน
มีดมีด
รอยร้าวที่จะเกิดตามรอยต่อนะครับ นะฮะเหตุผลตรงนี้เราจะใช้ ปูตะข่ายคาบไปอีกด้านหนึ่งนะครับ